สวัสดีครับทุกท่าน <coughs> วันนี้จะมาสอนเทคนิคนะครับ การทำสลักเรือนะครับโดยวิธีง่าย ๆนะครับ ก็ <coughs> เป็นการนะครับ ทำสลักเรือนะครับ เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ ละเอียดมากนะครับในการทำนะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็มีการเจาะนะครับ เจาะร่องนะครับ ตัวนี้นะครับของ เรือก่อนนะครับ แล้วก็ สำหรับผมใช้ตัวสว่านเล็กนะครับในการทำนะครับ เพราะว่ามันจะง่ายนะครับ ก็คือสว่านตัวนี้นะครับ เล็กมากนะครับทำการเจาะเข้าไปนะครับ เจาะไปปุ๊บเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ใช้นะครับลวดนะครับค่อยๆร้อยนะครับ ดูความเข้มความแข็งก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ใช้เลื่อยนะครับ มาเลื่อยตรง นี้นะครับ เพื่อที่จะต้องเอาเหล็กนะครับทำเป็นสลักนะครับ เหล็กก็เหล็กน้อยๆนะครับทำเป็นสลักนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เหล็กใส่ได้แล้วนะครับ ก็เอากาวร้อนใส่นะครับ กาวร้อนใส่เพื่อให้ติดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะเจอช่องว่างนะครับ ก็ นะครับผมให้ใช้นะครับ อะไรก็ได้นะครับ ลื่นๆนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อให้ตัวของกาวเนี่ยนะครับ ไปยัด นะครับ ให้เต็มร่องนะครับ ก็นะครับจะได้ ตัวของสลักออกมานะครับ ตามรูปนี้นะครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว นะครับ นี่ก็คือลักษณะของ การทำนะครับสลักนะครับ ให้เปรียบเสมือนเรือจริงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองใส่หัวนี่ครับ อันนี้เป็นเรือน่านนะครับลำนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แข็งแรงนะครับ ก็เราก็ใส่เข้าไปเหมือนเรือจริงเลยนะครับ เห็นไหมฮะ มีเดือยมีสลักนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป เห็นไหมฮะ ก็ จะค่อนข้างสนิท แนบนะครับ แต่นี้เป็นเรือน่านนะครับลำนี้ นะครับ ดูแล้วกลมกลืนสบายตานะครับผม โอเคหากมีเทคนิคยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตนะครับให้ชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ